สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของเกม GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะพามาเล่นเกมที่ชื่อว่า Sunsilk อะไรวะ Sunsilk อะไรสักอย่าง อ๋อ Sunsilk Hair Care นะคะ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยเด้อ แม่คิดว่ามันจะต้อง เป็นกิจกรรมใหม่ของทาง Roblox แน่ๆเลยที่ร่วม collab กับ Sunsilk นะคะ เหมือนว่าเขาจะแจก3อย่างด้วยนะ เพียงแค่เข้ามาสร้างเมืองให้ครบนะคะเอา เพียงแค่สร้าง tycoon ให้ครบนะคะ มันเป็นแบบ tycoon นะคะ สร้าง tycoon ครั้งแรกให้จบนะคะเด็กๆ ถ้าสร้างครบเนี่ย เขาจะให้ทรงผมวิ่งวับวิ่งวับนี้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็ให้ปีก Sunsilk ด้วย แล้วก็ให้หมวกอันนี้ด้วยนะคะ เพียงแค่ทำภารกิจ3ภารกิจนี้ให้จบนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ก็จะเริ่มไปทำภารกิจต่อแล้วนะคะ นี่ tycoon GamexCaster นะ ว้าว ถึงแล้วนะคะ นี่เลย จะมีพนักงานต้อนรับคอยช่วยเหลือเรานะคะ เราต้องมาอัปเกรดนางด้วยนะ แม่อัปเกรดเลเวล9ไปเลเวล10แล้ว โอ้ ตอนนี้เงินแม่5,000แล้วไม่ต้องอัปเกรดนางเยอะๆนะคะ เพราะว่านางเป็นผู้ต้อนรับเข้ามาทำทรงผมที่นี่นะคะ ไม่รู้ต้องจ่ายอีกเท่าไหร่นะ โอเค ตรงนี้เราก็ต้องสร้างเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปุ่มให้ขึ้นเนาะเยอะแยะเลย เดี๋ยวแม่สร้างต้นไม้ตัวนี้ก่อน นะคะ5เหรียญเอง โอเคร่มรื่นมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นต่อนะคะ นี่ เขาให้เราสร้างออฟฟิศอะไรอย่างนี้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็ต้องจ้างศาสตราจารย์มาด้วย hair tonic นั่นก็คือ ผู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้วิจัยเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ hair tonic นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ย้ายอันนี้ก่อนนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นศูนย์วิจัยแล้วก็ทำเส้นผมเนาะของ Sunsilk เขานะคะ ก็จะมี Sunsilk ขวดหลายสีเลย แต่ออฟฟิศนี้น่าจะเสร็จแล้วนะแม่ว่า แต่ว่าอาจจะต้อง จ้างเขาอีกนะคะ อาจจะยังไม่พอเนาะ เด็กๆเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาสร้าง tycoon เนาะแล้วก็รับของฟรีเนาะที่ทาง Roblox เขาแจกนะคะ เข้ามาทำกิจกรรมให้เยอะๆเลย เดี๋ยวแม่ไปรับเงินต่อเติมส่วนอื่นต่อนะคะ โอเค ข้างในตัวนี้ยังไม่ได้สร้างเนาะ เดี๋ยวเราต้องทำให้มันเสร็จฝั่งนู้นก่อน วันนี้แม่แต่งตัวเป็นแนโนะนะคะ เป็นแนโนะ ผมยาว เลย โอเค street lamp เราต่อเติมเสร็จแล้ว สร้างแวน หรอ ชิ้นไหนอ่ะ แม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรารู้ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อาณาจักรของ Sunsilk ใหญ่มาก นี่ไง Research Lab เราต้องสร้างที่นี่ให้เสร็จนะคะ แพน โอเค มีตู้เงินไหมเนี่ย เดินไกลนะ มีอยู่นะคะ ถือว่าเลิศอยู่นะ สร้าง hair care bot อะไรเนี่ย hair care อะไรไม่รู้ แล้วก็ decoration อ๋อ นี่ไง เจ้าของนะคะ หรอ แล้วตอนนี้มันยังแจกไหมลูก ตอนนี้ Sunsilk เขาแจกไหมคะ ของแจกมันจะเอามาเลขายอยู่แล้วแม่จำได้ นี่ไง หรอ นี่ไงศาสตราจารย์อยู่ตรงนี้ แล้วก็จ้างนางไปเลยนะคะ Hairstyle Researcher ก็คือ ผู้คิดค้นทรงผมใหม่ๆนะคะ ให้กับ Sunsilk นะ โอเค เดี๋ยวแม่เติมกาแฟเพิ่มก่อนนะคะ โอ้ย เราทานกาแฟไปด้วย แล้วก็เล่นเกมไปด้วยนี่มีความสุขจริงๆเลย โอ้ เคาน์เตอร์เพิ่มแล้วนะคะ ไม่ต้องรีบเติมนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ด้วย เดี๋ยวต้องจ้าง ผู้คิดค้นทรงผมสวยๆก่อนนะคะ กาแฟจืดแล้ว เดี๋ยวต้องเติมน้ำแข็งหน่อยนะ เดี๋ยวแม่รอเงินดีกว่านะคะ โอ้ รอเงิน 4,000 เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่เติมน้ำแข็งแป๊บนึง เด็กๆก็เข้ามาสร้างผลงานนะลูก เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมชั่วคราวนะคะ ไม่ใช่ถาวรนะคะ เด็กๆทั้งหมดจะต้องมาร่วมกิจกรรมนะคะ เพื่อเอาปีกสวยๆไปใส่เนาะ เอาปีกสวยๆไปใส่ใน เล่นตาม Roblox นะคะ เล่นตามแบบนั้นแบบนี้เดี๋ยวจะได้เห็นปีกสวยๆของแม่เหมือนกัน ดีจังเลยแม่ไม่เคยเห็น Sunsilk นี่มาร่วมกับเกมเลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่ Sunsilk มา collabo กับเกมนะคะ โอเค ได้เงินแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเติมต่อเลยนะคะ ฮะ ครบไปยังเอ่ย อันนี้น่าจะครบแล้วแต่ว่าแม่จะอัพนางเพิ่มอีกนะคะ ให้เลเวลเยอะๆเลย ตอนนี้มีน้องอาเต้ แล้วก็ น้องอะไรนะ 119 แม่จำไม่ได้ เดี๋ยวแม่ดูชื่อก่อน น้องพอสนะคะ ได้แล้วแม่คืออะไรอ่ะ ได้ปีกแล้วเหรอ แม่ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะอัพให้อัพศาสตราจารย์ไปถึงเท่าไหร่อ่ะ หรอ มันต้องอัพไปถึงเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวแม่ไปดูซิ มันขึ้นตาเหรอ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทรงผมนี่ เดี๋ยวเราลองไปดูซิ หรอ เอ้า เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะ พนักงานต้อนรับเธอทำงานได้ดีมาก แต่เธอใช้เงิน 2,000 หรอ เดี๋ยวฉันไปเอาเงินแป๊บ เอาไปเลยนะ ได้เรียกลูกค้าเข้ามาในร้านฉันด้วย เยอะๆเลย ทำหน้าที่มันดีเลิศไป โอ้ เป็นวาร์ปสุญญากาศนะคะ portal สุญญากาศ โอเค Prestige อยู่ที่ประมาณ 17% แล้ว ไม่รู้ว่าเราจะได้ทรงผมหรือยังนะ Complete the lab research lab แล้วก็ open your first office แล้วก็ train a member or of staff first time โอเค เอ๊ะ แต่ว่าถ้าเราได้อันนี้เราก็ต้องได้ของแล้วป่ะ เราสามารถไปดูที่ไหนได้เนี่ย เราสามารถไปดูที่ไหนได้บ้าง แต่เขามีว่ามันมี2รางวัลก็คือเลเวล2อ๋อ เราออกไปดูก็ได้ไหมเหรอ เดี๋ยวลองออกไปดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเซิร์ฟวีใหม่เนาะ มันไม่น่าจะปิดเนาะ เดี๋ยวแม่ไปดูของก่อน ว่ามันเข้าหรือยัง แต่มันไม่มีอะไรขึ้นเลยเนี่ย Accessory อ่ะนี่ไงเข้าแล้ว ว้าว สวยมากเลย ชอบหูแมวมากเลย อุ้ย ว้าย ปีเข้าแล้ว สวยมาก โอ้โห แรงมาก เดี๋ยวไปแต่งตัวให้มันสวยๆก่อนดีกว่าว่า มันแจกอะไรอีกนะ อีกอันนึงอ่ะ แม่ไม่เห็นนะ แม่จำไม่ได้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนให้มันสวยฉ่ำวาวก่อนนะคะ ผมละแม่ ผมอะ ผมอยู่ไหน ไหนดูซิเขาแจกอะไรบ้าง เอ๊ะ เดี๋ยวแม่ลืมค่ะ อันนี้ใส่หูแมวไปเลยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ เพราะว่าเราจะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ อันนี้เสื้อใส่ อ๋อ ลายนี้แหละ โอเค ทรงผมแม่อยู่ไหนนะ ทรงผมมันแจกอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ โอ้ย ต้องเข้าไปทำทุกไอดีเลยนะคะ ว้าว มาแล้ว สวยมาก โอ้ย สวยมาก แคปเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แคปจอก่อน แคปเลยนะ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวแม่ไปลองเปลี่ยนใบหน้าดูก่อนนะ ว่ามันจะสวยเด้งขนาดไหนนะคะ แต่ทรงผมเนี่ยก็เป็นแนวแบบแฟนซีเนาะต้อนรับสงกรานต์ได้เลยนะคะ เป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ แฟนซี fairy นะคะ ลองเปลี่ยนหน้าดูก่อนนะ ไหนดูซิ อันนี้ไม่เอานะคะ ไม่สวยมันไม่เข้ากับสีนะคะ เดี๋ยวแม่ลองเปลี่ยนหน้าดูก่อนเด้อ ได้ไหม อันนี้ได้อยู่นะ อันนี้ก็พอได้อยู่นะคะ แต่มันจะงงๆไปนิดนึงเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากนะคะ สวยมากเลย อันน่าจะหน้าเดิมอะดีละ โอเค แบลมาก อย่าลืมอุดหนุนเสื้อ X GamexCaster ของแม่ด้วยนะคะ รุ่นคิสนะคะ สวยมาก ไหนดูซิ คือเด็กผู้หญิงจะต้องไปทำอ่ะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยนะคะ นี่แม่ใส่เขาลงไปด้วยนะ เออเท่ว่ะ เนาะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนไม่เอาเขาก็ได้ เราจะไปเอามงกุฎนาง มงกุฎเจ้าหญิงก็ได้นะคะ อันนี้ก็น่ารักนะ โอ้มีหลายแบบเลย ให้เราแต่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเล่นด่านเดิมเนาะ ให้สนุกต่ออีกสักนิดนึงนะคะ ง่ายมากนะคะ เด็กๆ อย่าลืมเข้าไปทำ quest นะคะ ก่อนหมดเขตนะ เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่เข้าไปทำเนี่ย ก็คือว่าจะอดมากเลย ลายเสื้อเหรอ แม่ยังไม่ได้วาดเสื้อต่อเลยลูก อุ๊ย พอมาอยู่ในแมปสวยมากเลย น้องดูสิ สวยมาก โอ้โห ดูสิ แม่เป็นสาวแบ๊วๆเลย เนี่ยสวยมากเลย ขนาดแม่บินแม่ก็ยังสวยเลยนะคะ ไปตามเด้อเด็กๆ เรามาร่วมเล่นกันนะคะ Sunsilk เขาแจกด้วยนะคะ แม่เพิ่งเห็นเนาะดีนะตาแม่แวบๆ อยู่ดีๆแล้วไม่รู้โดนใจให้แม่เข้ามาเล่นด่านนี้นะคะ เออ ดีมากเลย อย่าลืมเอาปีกสวยๆนี้ด้วยนะคะ นี่เขาก็สร้าง Test Lab ก็คือห้องทดลองนะคะ Test Lab โอเค เดี๋ยวแม่ไปเติม ส่วนของไอเทมในร้านค่ะนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องอบผมเนาะ มีเก้าอี้อบผมด้วย สวยมาก ดูสิ แต่งตัวสวยด้วยแล้วปีกก็ขยับด้วยนะเด็กๆ ขยับนิดหน่อยนะคะ ทำให้เหมือนมันกระพือปีกจริงๆเลย มันไม่ได้เป็นปีกแข็งๆเนาะ ถือว่าเลิศมากเลยนะคะ ขอบคุณ Sunsilk มากเลยที่ ทำไอเทมสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ออกมาแจก เด็กๆทุกคนที่มาเข้ามาเล่นนะคะ คือ happy มาก อันนี้น่าจะเป็นคลังข้างบนเนาะ ฮะ เดี๋ยวนะ มันแจกหมวกด้วยเหรอ อุ้ยมันยังไม่จบนะเนี่ย มันแจกหมวกอีกนะเนี่ยเด็กๆดูสิ อุ้ยแรงมาก Sunsilk แจกไม่อั้นเลยอะดูสิ มีผมหลายสีด้วย ศาสตราจารย์ เธอเลิศมาก ไหนดูดิ unlock เวล 5ได้ไหม เธอแรงมาก เธอแจกเยอะมาก Sunsilk ขอบคุณหลายๆเด้อ แล้วมีสันผมมีสีผมที่แบบว่า เปลี่ยนได้อีกตลอดเลยอะ ดูดิ แรงมาก โอ้ตายแล้ว ไม่ต้องอัปเกรดก่อนนะคะเนี่ย เอาเงินไม่พอต้องลงไปกดเงินก่อนนะคะ ลงไปเลย แรงมาก แพทเวย์โอเค ขอโทษจ้า เดี๋ยวนะ เราไม่มีเครื่องกดเงินเหรอ เครื่องกดเงินอยู่ตรงนั้นนะ ไหนดูสิ อ๋อ นี่ไงเครื่องกดเงินอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ มันยังแจกไม่จบนะเนี่ย มันมีทรงผมแจกอีกนะคะ ข้างบนน่ะ อุ้ยตายแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า Sunsilk จะทุ่มอะไรขนาดนี้นะคะ แรงมาก แม่แบบอึ้งเลยอะ่ะ เธอทำให้ฉันรู้สึกแบบว่า อึ้งมากเลย อะมีทรงผม ผมแก้วด้วยอะเด็กๆ unlock at level 5 แล้วไม่ level อะไรวะเนี่ย PTX PTX 1เหรอ แรงมาก เดี๋ยวแม่ลงไปกดเงินแป๊บนึงนะคะ ไม่ทัน สวัสดีน้องแมว มันแจกของเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะต้องประกาศแล้วล่ะ แล้วแม่จะต้องลงคลิปแล้วล่ะ เพราะว่า Sunsilk เขาแจกหนักแจกแรงมากนะคะ คือถูกใจผู้หญิง แบ๊วๆแบบแม่มากเลย เขาแจกจริงนะคะเนี่ย ไอเทมพวกนี้แจกฟรีหมดเลยนะ ยกเว้นชุดแม่นะคะ ต้องไปซื้อเอานะคะ แค่10 Robux เนาะไปอุดหนุนแม่หน่อยนะคะ ชุดรุ่นคิสนะ เดี๋ยวเข้าไปสร้างตัวนี้ก่อน Hair Conditioner Display นะคะ เดินเติมร้านเลยเพราะว่า เราต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่า Sunsilk แจกหนักมาก เป็นด่าน tycoon ที่ tycoon จริงๆ อันนี้แม่ยอมรับเลย ปกติไม่เคยเห็น tycoon แจกอะไรแบบนี้นะมันส่วนใหญ่ tycoon มันจะเป็นแบบแนวแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า แนวต่อสู้แบบฟาร์มเสร็จแล้วมาต่อสู้สวัสดีค่ะ Hair Body อ๋อ Hair Body ก็คือResearcher ก็คือแบบผู้คิดค้นและพัฒนานะคะว่า ตัวผมเนี่ยมันมีความแข็งแรงไหมนะคะ ตอนนี้แม่ไม่รู้ว่ามันต้องอัปเกรดถึงเท่าไหร่เนาะ เดินเติมบ้านก่อนนะคะ มันมีเยอะมากเลยที่เราจะต้องใช้เงิน Test Lab ก็ยังไม่เสร็จเลยฝั่งนู้นก็ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าใช้เงินเยอะ เดี๋ยวมันยังไม่หมดนะลูก มันยังมีสถาบันอีกเยอะเลยนะคะ ของ Sunsilk ให้เราเข้าไปเติมเนาะ จริงๆแม่ก็มีอีกคลิปนึงนะคะ แต่แม่ไม่คิดว่าจะมาได้อัดคลิปเนี่ย ก็เลยแบบเล่นชิวๆไปก่อน แต่พอมาเห็นของรางวัลเฮ้ยมันตกใจมากเลยว่า Sunsilk ให้ขนาดนี้เลยเหรอ แรงมากนะคะ ยังเข้ามาได้อยู่นะคะ อีก3คนนะคะ เข้ามาเติมทำไมวันนี้ไฟแม่น้อยจังเลย เดี๋ยวต้องรอก่อนนะคะ ตอนนี้เราต้องไปหาพนักงานต้อนรับหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าพนักงานต้อนรับก็สำคัญเช่นเดียวกันเนาะ เราก็ต้องไปอัพเขาเหมือนกันนี่นะคะ ว้าว ตอนแรกไม่มีอะไรเลยนะ ตอนนี้ก็คือแบบอลังการมากเลย Sunsilk ของคุณแม่นะคะ โอเค อัพนางเลเวล20แล้วยังไงต่อ มันจบที่เลเวลเท่าไหร่เนี่ย นางเนี่ย แม่ดูซิ โอ้ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไปได้อีกเหรอเนี่ย อ๋อ มันมีอีกนะคะ โอ้โห สร้างได้เรื่อยๆเลยเหรอ แสดงว่า tycoon นี้น่าจะยิ่งใหญ่มากเลย อาจจะต้องใช้เวลานะคะเด็กๆ แต่ถ้าเอา3ชิ้นเนี้ย หมวก หูแมว เอ้ย ไม่ใช่ผม หูแมว แล้วก็ปีกเนี่ย สามารถเริ่มต้นทำได้เลยนะคะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวแม่กลับมาคุยกับดร.แฮโทนิกต่อนะคะ โอเค ต้องอัพน้ำเพิ่มนะคะ รับเงินมาแล้วก็ บวกเลย เพราะว่าเขาต้องวิจัยเส้นผมนะคะ ไม่ต้องใช้เงินเนาะ ตอนนี้เงินก็ดีมากเลย น่าจะเป็นแบบเหมือนโลกอนาคตนะคะ เพราะว่า มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ยานอวกาศด้วยนะคะ แวนก็คือรถตู้อวกาศนั่นเอง โอเค ตอนนี้มีเงินอยู่ 30,000 แล้ว เดี๋ยวกดไปให้นางก่อนนะคะเลเวล19นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในต่อนะคะเด็กๆ มันมีหลายชั้นมากเลย test lab เนี่ยยังไม่จบนะคะ test lab ก็ยังไม่จบ ข้างในก็ยังไม่จบ เหมือนกับว่าเราจะต้องทำให้มันเสร็จสิ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวนะขึ้นบันไดทางไหนเนี่ย ไอ้พวกนี้นั่งได้ไหม เดี๋ยวดูสิ เอาไม่ได้นะ มันเป็นแค่ของตกแต่งนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่จะไปดูให้นะคะ ว่ามันหมดเขตวันไหนเนาะ เกี่ <coughs> ยวกับการแจกอะไรพวกนี้นะคะ <coughs> Share box นี่ไง เราต้องมาสร้างต่อเลยนะคะ <coughs> แต่แม่ไม่รู้ว่าไอ้เลเวลที่ว่าเนี่ยมันคือเลเวลอะไร เลเวลจากไหนนะคะ อันเราเอเลเวล6อันนี้เหรอ อ๋อเนี่ยเหรอ ที่มันเป็นเลข1อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อ เราสามารถเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยนะคะ เราสามารถมาเปลี่ยนทรงผมตรงนี้ได้เลย แต่ว่าแม่มีทรงผมแล้วสิ เดี๋ยวลองทรงผมแบบนี้สิ ว้าว สวยมากเลย โอ้ แบบนี้ก็น่ารักนะคะ แต่หัวเถิกไปหน่อยเนาะ ไหนลองทรงผมแบบนี้สิ ว้าว ใครชอบแนวเจ้าหญิงแต่งตัวอย่างเงี้ยแม่ว่าเด็กๆน่าจะชอบด่านนี้มากเลยนะคะ คือเราสามารถเปลี่ยนทรงผมไปด้วยแล้วเราก็เล่นแบบนี้ไปได้ด้วยเลย นะ ว้าว น่ารักนะคะ สวยงามมาก แต่หัวแม่เถิกไปนิดนึง นะ แต่แม่ชอบทรงแรกมากเลยนะคะ เอ้ย ทรงนี้ก็สวยอยู่นะ ทรงนี้ก็สวยอยู่ แต่แม่ชอบทรงแรกมากเลย ชอบแนวแบบ นี้เลย เหมือนเจ้าของเลย เหมือนเจ้าของแมปเลยนะคะ เดี๋ยวไปเอาเงินก่อนดีกว่า โอเค ต้องรีบลงไปเอาเงินก่อน แต่อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะเพิ่มเลเวลได้ยังไงสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ไปเอาเงินก่อน ไปกดเงินหน้าตู้ก่อน รีบสร้างนะคะเด็กๆ เพราะว่ามันใช้เงินเยอะ 160,000แล้ว เดี๋ยวแม่ไปเติมอันนี้ให้จบก่อนนะคะ อาเต้ไปเปลี่ยนไออาเต้ไปนั่นเลยนะลูกนะ คุณ hairstyle แต่อยากรู้จริงๆว่าเราจะเพิ่มเลเวลได้ยังไงอ่ะ แล้วถึงจะได้ของแบบนั้น อันนี้น่าจะหมดแล้วปะเหลือแต่คุณ hairstyle นะ Sunsilk shopping spree แต่แม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไง เดี๋ยวแม่จะต้องไปหาคำตอบเพิ่มเติมนะคะ ที่เกาะกลางเนาะ น่าจะมี รถเนาะ เพราะว่าไกลเหลือเกิน tycoon เรา นะ คว้าตังไปแล้ว แล้วก็จะไปเติม street lamp ต่อ Hair Shine Lab อ๋อ นี่ไง Hair Shine Lab ก็คือ เป็นผู้ตรวจสอบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แลบตรวจสอบความเงางามของเส้นผมนะคะ Sunsilk เข้าแม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่เล่นละเอียดเวอร์ <laughs> สปอนแม่ได้นะคะ Sunsilk เนี่ย โอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลย นี่ไง <coughs> เขามีไอเทมลับนะคะ ที่ เคล็ดลับที่ทำให้เส้นผมเงางามด้วยนะคะ นี่ไงเจอแล้ว Hair Shine Science อ๋อ นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับผมเงางามนะคะ โอ้ยเงินหมดแล้วว่าต้องไปเติมเงินข้างนอกก่อนนะคะ สวยมากเลย นั่นไง ATM แม่อยู่นั่น <coughs> โอ้แม่มีเงิน 65,000 แล้วเดี๋ยวไปเติมอีก เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ ว่าทำยังไงเนาะเราถึงจะเลเวลดีขึ้นนะ โอ้ยเงินหมด เดี๋ยวจะลองไปเกาะกลางดูก่อน เดี๋ยวคว้าเงินรีบไปเลยนะคะ ทางก็ได้เชื่อมกันหมดแล้ว ตอนนี้ ฝากร้านด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูต่อนะคะว่าตรงกลางเนี่ยเขามีอีเวนต์อะไรไหมที่ทำให้เรารู้ว่าเราต้องมาทำอะไร อันนี้บ้านน้องอาเต้นะคะ โอ้ เป็นเกาะใหญ่เลย โอ้ 42% แล้วของแม่นะคะ นี่รางวัลนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มังกรอะไรอ่ะ อันดับ1มังกรเหรอ อ๋อ ใครที่มีอันดับเยอะที่สุดนะคะ คนที่มีเงินเยอะที่สุดนะ แสดงว่าคนนี้เขาเล่นนานแล้วนะคะ Time Play คนนี้เล่น3วัน3คืนเลยเหรอ โอ้ แล้วก็พิทิก อันนี้เลเวล16แล้ว ประเด็นก็คือคนไทยด้วยนะที่ทำเลเวล16ได้ คือดีอ่ะ นั้นแม่จะต้องไม่ทำให้มันเสร็จต่อนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ เดี๋ยวแม่จะปิดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่าจะนานเนาะ เด็กๆ โอเค ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง ลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้แม่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตต่อนะคะว่า ทรงผมที่เลเวล5เลเวล10เนี่ยพิธีของแม่เนี่ย เลเวลขึ้นจะได้ทรงผมแลๆไหมนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ เย้ อย่าลืมมาทำ quest เยอะๆนะคะ นี่เลย